สวัสดีครับ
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 สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้น้องเมย์พามาเก็บอันแอปเปิลจ้ะปุ่นฝรั่งใจดีบวกโสดพร้อม จ้างมาเก็บบักแอปเปิลจ้ะ อ้าวปุ่นต้นอยู่ข้างหลังดกโพดโพผู้ใดอันเป็นแฟนคลับเด้อจ้ะ กำลังมองหาอันภรรยาไทยอยู่ซั่น <laughs> ตอนนี้ เม่นนะโป้ยมีมัน
ดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ย่างดกเลยว่ะ ไปเฮ็ดหยังเกาะ
คือบ่ละนาง
มื้อนี้มาเก็บกับน้องกุ้งจ้ะ
เฮาสิบ่หาชั่วโมงบ่สุก
เฮาเก็บซ้ำเหลือมันคำเฮาก็พอแล้ว
พุ่นย่างขยันขันแข็งกำลังมองหาภรรยามาช่วยเก็บว่าซั่น <laughs> เอาแนวตามมิ่งกับ มิเต็น มิ่งกับลายเน้นต่อยโอ้เมนะ สู้ละอ่อน โอ้ยมีแต่ใบไม้ ปลาละหย่อนเละเตีย
<laughs>
เอาเกระไม่อร่อย สินแนวตะ
No ei ole hyvä keräämään, siksi täytyy olla tai keräämässä. Parempi.
ประกาศหาคู่ด้วยนี่เราบอก ให้ลงประกาศหาคู่ให้ฉันหน่อยเอาเก็บให้ดูหน่อย ผุ่นเบิดต้นเลยได้เนี่ยจะให้เก็บเบิดต้นเลย นี่เบิ้ง
No otetaan vähän kypsempää nyt joukkoon. Varokaa.
โอ้เอา นนี่นึกอือกาโก
Noin, nyt kerätään nämä mitä tippu.
ย่อเมียเกรัน
Ja huonot, ei mitään huonoja sitten. Oi joo, <laughs> nyt se meni tuonne.
เอาตกเพียบเลย แมนคิดฮอดเมืองไทยนะจ๊ะซื้อกินบักแพงอยู่นี่บักหลายเลยเปีย นี่เราสั่นลงมาเราก็
Oi vaan.
เก็บ
<laughs> Anteeksi.
มาซิมเบิ่งจ้ะ บักแอปเปิล ออกรสชาติเปรี้ยวหวานมันยังบ่สุกดีนะจ๊ะแต่ว่าเราเสียน ไปเที่ยวว่าสั่น ก็เลยให้เก็บก่อน เฮ็ดน้ำจิ้มกิน สิแซ่บอยู่ กินสดๆนี่เปรี้ยวหวาน อันนี้เราเอาไปจ้างเขาเฮ็ดอันบริษัทเฮ็ดน้ำผลไม้จ้ะ เก็บใส่ลัง แล้วก็ไปส่งให้บริษัทเฮ็ดให้
ฮะ
โอ้ แม่เก็ตอ่ะ
โอ้ยมันไปบายเก็บมัน
ก็จะมาตกใส่หัวข่อยวันนี้
หล่นแล้ว ที่มันหล่นลงพื้นแล้วไปเก็บเอาไปถือนกกันยังบวชทั้งเต้าอยู่แหม
No.
เอตูนนี่จ้ะ
มันตกลงมาแล้วมันแตก มันก็กลางมือน่ะแม่ออกฮ้อนดูดๆอยู่
บ่ว่าล่ะอันนี้พ่อเหรอ พ่อหนูโยนไปไว้นี่มันก็บ่ฮู้
เก็บอยู่ในป่าบางนึงน่ะบ่รู้เบิ่งว่าดาด หกโมงขึ้นกับบ่ทัน
เฮ็ดงานขยันขันแข็ง
No kun 4 laatikkoa pitää saada meidän täyteen.
โอ้
โอ้ยโกตะ
Yksi on jo kohta.
นี่ Mutta koko näin koko omenapuu, niin sit ei varmaan tänään.
โอ้ยมันก็สิไปหมดนั่นล่ะมันจะสิเต็มที่
No mutta
Niin.
ตั้งก็ จะ
Mut sit jos tänne jää kato omenoita ja ne tippuu alas, niin sit rotat syö ne.
ล่วงไปแล้ว
Lohta.
Niin, rotta.
อยากคืนทั้งต้นไว้อย่างจ้ะ
Minä haluaisin kiipeä.
Joo, mene vaan. Joo.
มิตาบ้านเราบ้าน
Vaiมันmenee rikki?
Ei me. Anna mennä vaan.
มันก่อน นั่น
Nyt on työnnä. Auta.
เดี๋ยวยักกันเอาไปไกลๆ
โอ้ ยเป็นเอียดตอนนี้ แม่
นี่หัว
เอ้าตกบ่ล่ะข่อยอ่ะ
จะเวียนย้อนตั้ง กันแรกปิ้นตามันอาจจะเลี้ยวกัดจังหน่อยเด้
No niin. Tossa sulla on ämpäri.
เพราะว่ามันเป็นอันนี้ไหม
Syötän tästä.
มากินฮาโลนที่แปะ
Joo, mene vaan, täällä putoaa.
มัว
ถ้ามันเอ้า
แต่ว่าไม่ โนตา
Mene siirry toiselle puolelle. Tuolle.
มันทำไมเป็นแบบ
Tai, astu tuolle.
โอ้ตาตายังสิ
Joo. Jätetään näin. Nyt pysyy.
เอ้า
โอ้ก็ใช่บ้านหวังเยอะกับเยอะแต่
On. Kyllä se on vaan.
มันตกกระโดดลงได้ อยู่นะค่ะมันสิหักอ่ะ
Varmuska apu.
โอ้ย No niin. Ämpäri, ämpäri.
Tässä. Se kerää täältä alas.
มันตนลงได้ก็ได้นะมันตกมันสิบอก
มันดังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกระโดดเลยเนาะ
ว่ามันบ่ได้ย่านหามันหายานแบบว่าเออมันขาด
อ๋อโตลงได้เด้พี่บ่ใส่เกิบ Otako video minusta.
Otetaanko kuva? Okei.
Kaksi apinoita täällä. มันต้อง
Ei, täytyy ottaa täältä päin. Tänne. Täältä. Joo.
ห่วยเห็นด่ากันเนี่ย
Siiristä saadaan hyvä kuva nyt. Malina.
วิดีโอ on hyvä.
Mitä?
วิดีโอ
Ei voi ottaa takapäin. Oh.
โอ้ย เอาเป็นลิงแล้วเด้อบัดนี้ขึ้นเขย่า ซี่รีมือ
Joo.
<laughs> มาซอยเก็บแอปเปิ้ลนะจ๊ะต้นนึงจังไหนที่เก็บไว้นี่ อุ้ย
Sorry, sorry.
ผักแอปเปิลตกใส่หัวคนถ่ายรูป
ตัวใหญ่
เออให้แล้วเหมือนกัน
Tänne pääsee juu. Hyvä vaimo kerää omenoita.
แปลให้ เอาพี่ดีกินได้ไงล่ะเนี่ย
อืม
ตายกูโอ๊ยโอ๊ย ลงเลยบน เอ๊ะขึ้นได้แล้ว
บ่เห็นคนดอกมันบ่เห็นคน
สิมันมืดปะนะ
อืม
No niin.
นอนนี่
No joo, nyt tulee. No no. Nythän alkaa. Hyvä.
อ้าวมาเด้อผู้ใดมาซอยผู้บ่าวเก็บหมากแอปเปิ้ลนะ
จะหมดหมากละจะหมดต้นละ
Paljon.
ว่าอะไรย้อน
Mutta laatikko vielä.
อืม
Otetaan tästä maasta ensin kaikki huonot pois.
ขยันขนาดเด้อผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวนี่
Mutta jos on paha, niin kato, mulla on aikaa vielä kerätä perjantaina ja lauantaina.
อืม
Ehkä sitten tippuu lisää.
โอ้ยเอาไปเทดีกว่า มานี่ก็เน่า
Ota jakala pois, niin sit eti puu jakala.
ห่วย Vielä.
นะยักกะละปล่อยมันถือยักกะละ
Tuo jakkara pitää ottaa ihan pois. Minä menen siihen jakkaran päälle. Aa. Ota valko. <laughs>
Koko ajan sun takana. เกี่ยงกับเขาเลยอะเนาะ
Ei
อ้าวเสร็จแล้ววันเนี้ยจ้ะ
Antaa olla vähän
ได้สี่
อืม
หลัง
No niin, menepä siihen.
จ้ะ โอ้ได้สี่ลังแล้วจ้ะนี่ทั้งเบิดทั้งม้วนนี่จากต้นมันเก็บได้สี่ลัง ดีมากซะเนาะดีมากมาก
ดีมาก ดีมาก Tuonne missä ovi on auki.
เอาไปแล้วฝุ่นเอาไปเก็บกันเด้อ
Ajan tuonne amen. Mikä se on leivän?
Onko kenräli?
Joo. Oh.
Tähänkö?
Vielä eteenpäin.
ไอ้สระว่ายน้ำยังบ่แล้วจ้ะแล้วอีจ้างมาขัดอยู่นี่มื้อหลังอ่ะ
แม่แนวสิเล่นเป็นเนาะ
ทดลองทดลองบ้านผู้บ่าวบ่เด้อคือเท่าล่ะ <laughs> อันเลี้ยงชากาแฟว่าซั่น
Tulee tytölle kahvia ja teetä. Ja jäätelöä. Ja katsopa mitä mulla on.
แนวจ้ะ
Lakka.
โอ้โห
โอ้ยเหมือนที่ตอนไปเก็บ
ผลไม้ผลไม้ภาคเหนือสั่นสุดยอดอยู่เลี้ยงดีคักว่าแม่นส่งกันขี้ยอดวะนี่
แพง พวกเนี่ยเหมือนเชื่อ
บ่หมู่เขาว่าหวานที่หยังตัวไปเก็บอ้าวจ่ายเงินแล้ว
Onko valmis?
ไม่ฟาระกัน
นึกปลาละกะอ้าวแนวตาแนวตาหน่อยอ้าวจ่ายเงินแล้วคนละครึ่งว่าซั่นคนละ15 ยูโร Kiitos ขอบคุณค่ะ
Kiitos ขอบคุณค่ะ
อันนี้
Mitäs se oli taiksi, kiitos?
เลี้ยง พร้อม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Mies sanoi ขอบคุณครับ naiselle ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
เลี้ยงกาแฟกับไอติมว่าซั่น
Okei. No niin.
นี่ไงบ่มี แต่มันบ่ได้แบบว่าจมลงไปหรอกแต่เขารู้สึกได้ไง
เป็นซั่วยะ อ้าวลิ้นช้าละบาดนี่ปูน
อืมไม่ไหวแย่แต่หรอ มันก็เสียแค่
บริการดีอ่ะแย่ตะเหลือมีกะแย่ตะเหลืออัน
Ingman ja
เองมัน
วานิเลีย
Vanilja.
ยิงแบนวานิเลีย มันมีวิตามินมากมายไง
วิตามินมากมายซั่น
มันมีโซเกเลียบ่ในอันแหละคือเป็นตามีอยู่
เอ้เราแค่บ่กินช็อกโกแลตหรอก
อืม กัน
Joo.
อืม
อ๋อ Mitä sinä olet etsimässä?
Vaimoa.
อ๋อแล้วบอกว่าอันสัมภาษณ์แล้วว่าตอนนี้เธอมองหาอหย่างอยู่เอาคือมืดแท้ อันแล้วบอกว่าเรามองหาอันภรรยาอยู่สั่นคนไทยได้มักแหง กุ้นกับวันค่ะหน่อย
35, 45.
แล้วบอกว่าประมาณนั้น35อายุ35ถึง45ว่าสั่นจ้ะ ไอ้ Saako olla lapsia vai
Lapset aikuisia.
ถ้ามีลูกก็ลูกอันใหญ่แล้วจ้ะ ถามว่ามีลูกได้ลูกใหญ่แล้วแต่ว่าเอาลูกมาหนีบ่ได้เด้แล้วว่าต้องมาแต่แม่ กำลังสัมภาษณ์แล้ว No niin, sano jotain, minkälainen se tykkää.
Sopusa, kaunis.
<laughs> บอกว่าอันอหย่างก็คำไหน
Ei saa olla kova riitelemään.
อืม
เออ
Ei minä ole rauhallinen mies.
แล้วบอกว่าเราเป็นคนนั่นสงบเสงี่ยมเด้อเราบ่กินเหล้าสูบบุหรี่ต้องเป็นคนแบบว่า
Ei.
อันอหย่างก็
เราเล่าให้ดีนะ
เออเราหาลิเนนอหย่างว่าภาษาไทยเราหาลิเนนเป็นคนสงบเสงี่ยมบ่
Rauhallinen.
เออ
มักสิ่งจะวางได้วะ <laughs> ภาษาไทยไหมโอ้ยหาคนเลย
เล่าหาลีเนนกับเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆบ่บื้อบ่า
เออ อืม เออแมนบ่มัก
บ่ปาร์ตี้
เออบ่มักปาตุงปาร์ตี้เด้อเป็นคนแบบเงียบเรียบร้อยว่าซั่นว่า เพราะว่าเราบ่กินเหล้าบ่สูบยา เอาคือมืดๆเนาะจ้ะอีสัมผัสผู้บ่าวก็มืดๆเนาะมีแต่เวียล่ะ
มัน เห็นบ่นั่น
No ei mitään, eikö siinä ole jo?
อืม อืม
<laughs>
Kova keräämään
Kova kerää mustikoita ja omenoita ja
toi.
โอ้มัก
marjoja.
เออมักอันว่าผู้ใดมักเก็บหมากไม้หมากไหลเฮ็ดสวนเฮ็ดงานบ้านสิมักแฮงว่าซั่น
อืมดูไปพิจารณาเป็นพิเศษ
สมัครมาเด้อผู้ใดอะเออพิจารณาเป็นพิเศษว่าซั่นว่า
อืม
<laughs> ของก็เวียล่ะ
Ei osaa siivota.
นี่แล้วว่ามักคนอันมักเฮ็ดทำความสะอาดบ้าน
อืม ดูแลบ้านได้
เออดูแล บ้าน
Ja laittaa ruokaa.
เออแล้วก็เฮ็ดอันอาหารเป็นพร้อมเด้อจ้ะเป็นแม่บ้านแม่เรือนไปบ้านเฮาอะ
อืม อืมอืม
Siisti ihminen.
เออแล้วว่าอันเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย
ดีดี
Siinä on kaikki.
สีหนามันใครกี้สัตว์ <laughs> อ้าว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 ส่งคอมเมนต์กันมารัวๆ <laughs> กินต่อกันจ้ะแย่แต่เลยไอติมละลายแล้ว ดอกไม้ก็ละดอกจ้ะ
เลือกเอาเลย
นี่แหละพี่เอาดอกนี่ปะ นี่เสียดอกนี่ดอกจ้ะมันดอกกำลังบานน้อยๆ คันบานน้อยหลายมันก็สิบ่งามเพียมันบ่บานอยู่บ้านเฮานี่เนี่ยดอกนี้ไหมนี่
บัว
ดอกนี้เต้ หรือจะเอาดอกนี่
มันน้อยจ้ะ
เต้มันยังน้อยอยู่เต้
เพื่อมันบ่บานอยู่บ้านเฮาอีหลีนั่นล่ะ
กระบานซ้ำนี่มันกำลังพอดีไงเนี่ยอันใหญ่ๆนี่กระบานงามได้แต่มันสิโรยแล้วไหม
เอาดอกนี่ล่ะงามบ่เนี่ย
งาม เนี่ยตันตา ไม่หารวย Onko liian vanha tää?
On, se on liian vanha. ข้างหลังมัน เบิ่งข้างหลังมัน
Mutta otetaan täältä jostain välistä.
ตาแมวตา
Onko se hyvä?
เดี๋ยวซะ
Varta.
แล้วว่าให้ไปเอาดอกวาลีมันหลายดอกจุ่มๆกัน
แม่นเดี๋ยวมันก็สินั่นไง
เอานี่นอนี่น็อตคือว่าอีเตอร์
ตามมา
เอ๊ะมันวาลีหรือเปล่าน่ะ
บ่เดี๋ยวมันก็บานออกมานี่
Jepäs tuolta.
ตัดดอกไม้ให้คนละดอก เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะ อุ้ยไอ้ก็ runsas ติ On tulossa aika paljon nuppuja. อ๋อนี่ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก้า
ขอบคุณครับ
อันนี้mennään kotiin nyt ได้ดอกไม้แล้วจ้ะ Ovi auki, kiitos.
Marina, haluatko sä mukaan leikkiin?
มันออกดอกแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่งจ้ะมันกำลัง
ช่อแบบมันช่อออกมา
2 viikkoa niin tuutte katsomaan.
แล้วว่าอีก2 อาทิตย์
Tumma punainen.
Joo.
อันลิลลี่ดอกลิลลี่ บานแล้วสั่น
นะ
โอ้ย kaunis. Ovi auki.
Joo, minä aukasin tuolta.
เปี้ยนี่
No niin, heippa. Kiitos.
Siiri, vedä ovi auki. Minä aukasin taas.
Miten?
มืดแล้วมืดแล้วกลับบ้านแล้วจ้ะ
Oikealta puolelta.
กลับบ้านแล้ว
Oikealta puolelta. Toinen
เจอกันคลิปหน้า